ไอ้ ฟังเสียงท่อกัน โอ้โห เสียงแสบดากเหลือเกิน สี่ อ่ะ โอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับคลิปนี้มาเจอรถหล่อที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับจังหวัดมหาสารคามรถขุดเป็นเจ้าฮิตาชิคันนี้ฟูโซ่ หล่อจัดเลยรถไฟนี่ว่าเป็นฮิตาชิร้อยยี่สิบครับรถขุด หกล้อดำสายบุญ พยัคฆภูมิพิสัยมีคันหล่อๆนะอู้ใส่ดินสวยมากครับอือหืออันนี้น่าจะเป็นอ่าสองร้อยสิบปั๊มสายหรือเปล่าเจ้าฟูโซ่นะครับโอ้ย ยังรอเลย ไอ้ ฟังเสียงท่อกัน ฝนเพิ่งหยุดนะครับก็วิ่งงานได้ สวัสดีไปยังทีมงานแสวงแมคโครครับโอ้โห ทีมงานรถหล่ออำเภอพยัคฆภูมิพิสัยหน้างานอยู่ที่ตัวเมืองอำเภอพยัคฆ์นะครับ เอ้า เจ้านายยักษ์ อันนี้เป็นหน้างานลอกนาครับ วิ่งดินเที่ยวถอยยาวเลยลูกพี่ ฮิตาชิรุ่นนี้นิ่งมากนะครับทุกคน ตั้งแต่ผมมายืนถ่ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ยินเสียงอ่าสลักบุ้งกียังไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงอ่า บูมอาร์มเลยนิ่งจัดเลย น่าจะวิ่งไม่ไกลครับเห็นรถเข้าเรื่อยๆอยู่นะโอ้โหคนขับนิ่งจัดเลยคนขับแมคโคร ฝีมือ กลับมาบ้านพ่อตาทั้งทีนะครับมาเจอทีมงานรถหล่อที่อำเภอพยัคฆ์ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ นานๆทีจะได้เจอแบบนี้เพราะว่าเจอแต่วิ่งอยู่แถวบ้านนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นบุญตาเลยได้คลิปนะครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น เจ้านายยักษ์ร้อยเก้าห้านะครับปั๊มสายที่นี่เขาจะเน้นปั๊มสายนะ ใส่ดินแบบ สวยๆเลยครับดูอ่ะ จิงจกออกอ่ะไป เรียบร้อย อือ เอ้ย ใส่เกียร์สองเลยงานนี้โอ้ โอ้ อะมาต่อต่อกันแล้วครับ อ่ามิตซูอีกหนึ่งคัน โอ้ ทีมงานแสวงแมคโครนี่รถหล่อทุกคันเลยนะครับ ไม่แต่งมากก็แต่งน้อยอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นน่าน่าจะเป็นแต่งมากนะครับโอ้โหหล่อมากเลยคันนี้ ดูอ่ะ อือหือ พอดีกำลังจะเข้าบ้านแล้วนะครับ ที่บ้านหนองกังดง บังเอิญมาเจอรถหล่อพอดีเลย ปากทางเข้าบ้านเลย ปากทางเข้าหมู่บ้านเลย ยาวเลยยาวเลย โอ้เป็นงานลอกนาลอกนาได้สวยงามมากนะครับ คนขับฝีมือจริงๆ นี่แหละ ถ้าถ้าผมมา ออกหกล้อดั้มนะครับ มาหาวิ่งกับทีมงานเนี่ย ทีมงานแสวงแมคโครเนี่ย แจ่มเลยนะผมว่าว่าเขามีแต่รถหล่อๆรถแต่งจัดหนักจัดเต็มเลย อ่ะ เดี๋ยวให้เบอร์หน่อย ใครอยากถมที่ขุดสารอกหนองคลองบึงก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ครับ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ครับ ห้า สาม สี่ เก้า ครับ ท่านผู้ชม โทรหาได้เลยครับ อ่ามีทั้งรถขุด รถจก รถดัมเทรลเลอร์ รถไถนะครับ พร้อมจบให้ทุกงาน บริการขุดสระถมที่ร่องหนองคลองบึงครับ จัดมาเลยครับท่านผู้ชม อ่าในย่านอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม อันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะ แต่ว่ามันตกไม่แรงมันยังพอวิ่งได้นะครับ โอ้โห ผมชื่นชมเลย คนขับแมคโครเจ้าฮิตาชิคันนี้ คือนิ่งนิ่งจัดอะผมบอกให้ สลงสลักบุ้งกี่ไม่มีเสียงเลยครับ เย้น่าจะได้เจอรถหล่ออยู่เนี่ย มันมีอยู่ประมาณสี่ห้าคันนะ อ่า ที่ผมเดินเข้ามาแล้วผมกดอ่ากล้องถ่ายไม่ทันนะครับ เพราะว่า อ่า คนขับแมคโครตักดินไวมาก ตักเร็วมากนะครับ ตักไม่เกิน หกเจ็ดบุ้งกี่ก็ปล่อยแล้วอ่ะ เอออุ้มอุ้มดินนะ มันเป็นดินทรายมันจะอุ้มได้เยอะนะครับ อุ้มดินแบบเต็มมุ้งกี่แบบพูนๆเลย คลิปนี้ จะไม่ตัดต่อเลย เดี๋ยวให้ชมแบบอ่ายาวๆเลยครับ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวมันจะมีล็อกกี้คันหนึ่งนะ โคตรสวยเลยผมบอกให้ แต่เขายังไม่ได้เข้ามาบ่อนะ อือหือ ไปนิ่มๆอ่ะครับ โอ้ ดีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับที่ผมบอกว่ามันจะมีล็อกกี้คันนึงแบบสวยๆหล่อๆเลยเนี่ย คอยดูนะ ลงมาแล้ว โอ้โห ทางขึ้นก็ มีโคลนนิดๆหน่อยๆครับ น่าจะเนินอยู่ ดูเลยครับนี่ รถหล่ออำเภอพยัคฆ์ โอ้โห ร็อกกี้ หนึ่งเก้าห้าครับคันนี้ บอกแล้ว มันจะมีคันนึงนะครับ เป็นล็อกกี้นี่แหละ อันนี้ รถของอู่ ช่างช่างอะไรอ่ะ ช่างอ่าเซียงหรือเปล่า ส่งเข้าประกวดนะครับ โอ้ อู่ช่างเซียง ช่างเชียงเซียงเซียง <laughs> คันนี้ รอจัด ไฟราวไฟ สามสามอ่าสามชั้นเลยนะราวไฟอ่ะ หล่อๆเลย เจ้าร็อกกี้ มันมีมันมีหลายคันมากนะครับที่เป็นรถไฟอ่ะโซนพยัคฆ์ผมบอกเลยว่า เยอะมากนะครับเดี๋ยวกำลังเข้าทยอยเข้ามานะครับ นี่แหละที่ผมบอกว่ามันจะมีล็อกกี้คันหนึ่งคันสีเขียวอ่ะสวยงามมากก็คือคันนี้แหละนะครับ นู่นมาอีกแล้วเป็นรถไฟเหมือนกัน ซีรีส์ห้าร้อยครับคันนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นปั๊มสายนะผมบอกเลยโซนพยัคฆ์ภูมิพิสัยเนี่ย โอ้โห รถหล่อครับ อย่างที่ผมบอกแหละทีมงานรถหล่อ อ่ะ อาจจะบุ้งกี่สุดท้ายครับบุ้งกี่นี้ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมารอ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน มาไวมากนะครับแต่ละคันโอ้โห น่าจะเทคนละที่กันหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นงานแปลงอยู่ประมาณใกล้ๆประมาณ สามสี่ โลนี่เองนะครับอันนี้ผมผมคาดว่านะ อ่ะเรียบร้อยครับเจ้าร็อกเดี๋ยวมาดูร็อกกี้ครับ โอ้โห เสียงแสบดากเหลือเกิน อือหือมาเลยลูกพี่ โอ้โห เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอ่าปั๊มสายนะครับ ดูแล้วกัน โอ้โห เสียงล็อกกี้ แปรดได้ใจเลย เนี่ยปั๊มสายหมดเลยนะครับฮีโน่ คันนี้ก็ปั๊มสายส่วนคันนี้ก็ปั๊มสายเหมือนกัน คันนี้ผมรู้สึกว่า สี สีเหมือนไอ้ไอ้อะไรนะสีเหมือนรถอ่าพี่เขยผมอะที่อยู่แถวบ้านอะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ <laughs> คงไม่น่าใช่นะครับเพราะว่ารถอ่าพี่เขยแถวบ้านผมไม่มีราวไฟนะ ชอบฮีโน่คันนี้มากเลย อ่าราวไฟอยู่ประมาณอ่ะสี่สี่ชั้นอ่ะ อย่างรอเลย อืม ยังไงผมบอกแล้วทีมงานรถหล่อนะครับ สายบุญอำเภอพยัคฆ์ผมบอกเลยงานบุญเนี่ยเต็มเลยละ แต่งานบุญผมไม่ได้มาถ่ายนะครับไม่ได้กลับมาบ้าน เพราะว่าไม่มีโอกาสได้มาด้วย ผู้รับเหมารายใหญ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว นี่เลยเป็นสิ่งสิ่งแรกเลยที่ คนขับรถดินนะครับกลัวที่สุด ก็คือนี่แหละผู้รับเหมารายใหญ่นะครับ มืดมาเลย เวลาบ่ายสองผมนึกว่าเวลาหกโมงเย็นน่ะ อ่ะเรียบร้อย ไป ดูหม้อก๋วยเตี๋ยว ฟังเสียงท่อเลย โอ้โหแต่ละคัน แม่เจ้า <laughs> โหดเลยแป๊ดแป๊ด ขอสามชาคันนี้หน่อยนะ อ๋อคันนี้เนี่ย โกโก้ โกโก้ พี่เคยผมก็ชื่อพี่โก้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแกจะเปิดประตูละ <laughs> โอ้ยอยากเห็นหน้าคนขับเหลือเกินนะคันนี้ น่าจะประมาณหกเจ็ดคันนะครับวิ่งวันนี้ ดู เจ้าฟูโซคันนี้ไปไวมาไว ผมให้ชมแบบไม่ตัดต่อนะครับ อาจจะมีบางช่วงที่แบบ อ่า มันรถไม่เข้าเนาะเราก็ต้องตัดตัดตัดเข้าหน่อย นะครับ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวไม่น่าเบื่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสองร้อยสิบคันนี้ครับ ฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อย กระจกนาซามาราวไฟไม่ไม่เปิดผ้าคลุม สามชั้นเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดู แจ่มๆเลยคันนี้ก็ อ่ะเรียบร้อยมา โอ้โห เสียงแสบดากเลยทีเดียว โอเคครับ เออ เนินเลยอ่ะทางขึ้นบ่อนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงตอนขึ้นมอหน่อย ขึ้นเนินหน่อย โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชมครับ แสบดากเลยงานนี้ อ่ะวนมาเจอกับเจ้าฟูโซ่อีกเหมือนเดิม นะครับ ก็น่าจะจบที่เจ้าฟูโซ่คันนี้ สีเขียวเหนียวซับเลย โอ้โห สวยจัดประหลัดบอก โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเจ้าฟูโซ่คันนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะได้ออกหาถ่ายอยู่น่าจะมาเยี่ยมทีมงานนี้แหละ นะครับน่าจะมานั่งสักคันหนึ่งนะ น่าจะมาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับโอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องริบสายมันให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะโอ้โหขึ้นอีสานทั้งทีก็ต้องจัดคลิปให้ท่านผู้ชม หนักๆไปเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ